Electrolux, thinking of you.
CEOagenda สัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชม ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับ อดีต CEO ของธนาคารนครหลวงไทย ซึ่งปัจจุบันครับมาเป็น CEO ของ BMCL คุณชัยวัฒน์ อุทัยวรรณ์กรรมการผู้จัดการบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนครับ คุณชัยวัฒน์มองว่าอะไรจะเป็นเทรนด์ใหญ่ หรือว่าจะเป็นปัจจัยที่จะส่งผลต่อการทำธุรกิจในช่วง 3 ปีข้างหน้าครับ
ถ้ามอง 3 ปีข้างหน้านะครับต้องมองเป็นภาพใหญ่เลยภาพมหภาคภาพของเศรษฐกิจระดับโลกเนี่ย
ครับ
ก็มองถึงตัวการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอเมริกา
ครับ
แล้วก็ทางยุโรปเราเป็นประเทศที่พึ่งการส่งออกอยู่พอสมควร
ครับ
นะครับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจใน ประเทศอเมริกากับกลุ่มประเทศยุโรปก็คงจะมีความหมายกับเราพอสมควรเราไม่ได้พึ่งอยู่ทางประเทศเอเชียเท่านั้น พอมองแคบลงมานิดหนึ่งถึงตัวการปรับตัวของเรา3 ปีข้างหน้าที่ถามมานะครับก็เป็นช่วงที่เรากำลังจะ อยู่ในสนธิสัญญาที่ก้าวไปสู่ ความเป็นประเทศ AEC
ครับ
นะครับไปสู่ ตัวความเป็นประเทศอาเซียนที่มีความร่วมมือกันมากขึ้นครับ
ครับ ครับนอกจากนั้นมองโอกาสหรือว่ามองอุปสรรคใน 3 ปีข้างหน้านี้อย่างไรบ้างครับ
ผมสำหรับตัวในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับประเทศในอเมริกากับทางยุโรปผมมองถือว่าเป็นโอกาส
ครับ
เพราะว่าถึงตรงนั้น3 ปีข้างหน้าเนี่ยเชื่อว่าความพยายามแก้ไขอย่างในอเมริกาเนี่ยกำลังพูดถึง QE 4 ละ
ครับ
นะครับมีการปั๊มเงินเข้ามาในระบบเยอะแยะก็เราก็เห็นผลกระทบจากการที่มีจำนวนปริมาณเงินในตลาดเงินที่มากมายเนี่ยมันก็มีการไหลไปสู่ ประเทศที่มีผลตอบแทนที่สูงทางเอเชียเนี่ยมีผลตอบแทนในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่า
ครับ
เงินก็ไหลเข้ามาแต่การไหลมาเนี่ยก็มองว่าเป็นคุณถ้าเรารู้จัก characteristic หรือลักษณะของการ ถ่ายเทของเงินกับการบริหารโอกาสที่ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของทาง AEC ผมว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ตื่นตัวค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับไม่ทราบว่าเยอะไปด้วยซ้ำไปหรือเปล่านะครับก็เป็นโอกาสเพียงแต่ว่าตรงนี้ ไม่มีใครพูดถึงกลยุทธ์ผู้คนพูดถึงว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องเตรียมตัวยังไงแต่เราถามว่าจริงๆแล้ว กลยุทธ์ ของประเทศไทย ในเชิงเศรษฐกิจต้องพูดให้ชัดกว่านี้ ในเชิงของ ตัววัฒนธรรมสังคมวัฒนธรรมอันนั้นก็เป็นเสาที่2ที่เราพูดถึง
ครับ
อันนั้นคงไม่เท่าไหร่ส่วนในเรื่องของความมั่นคงผมไม่ถนัดนะครับมันมีแค่3เสางั้นถ้าผมในฐานะที่ผมทำเป็นนักธุรกิจผมอยากเห็นความชัดเจน ในกลยุทธ์เชิงธุรกิจของประเทศไทยในการเตรียมเข้าสู่การเป็นประเทศในกลุ่ม AEC
ครับ
โดยเฉพาะ ประเทศที่อยู่เป็นเพื่อนบ้านเราเขามีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แต่เขายังขาดในความพร้อม ผมเรียกว่า VMCL
VMCL
เวียดนาม
ครับ
เมียนมาแคนโบเดียและลาวครับ
เมื่อกี้พูดถึงการ เป็นโอกาสที่มองว่า QE4 เนี่ยจะเป็นโอกาสแต่ในขณะเดียวกันหลายๆฝ่ายก็มองว่าการที่มีเม็ดเงินเคลื่อนย้ายมาขนาดนี้มันก็ย่อม มีความเสี่ยงด้วย
เป็นคำถามที่ก็ต้องบอกว่าก็แล้วแต่มิติของมุมมองนะครับถ้าดูในความหมายของผมนะถ้าพูดถึง
อืม
AEC เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมมองแล้วว่า เม็ดเงินมา คุณใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ได้แค่ไหน
อืม
เงินมันจะมาแบบมาลงทุน
ครับ
ระยะสั้น เงินที่มาลงทุนระยะยาวไอ้เงินลงทุนระยะสั้นนี่คือตัวเม็ดเงินที่ flow in flow out
ครับ
แต่เงินทุนระยะยาวนี่คือสิ่งที่เราต้องควรจะให้เขามาลงทุน นะครับไม่ใช่เพียงอยู่ในรูปของ cash
ครับ
แต่เป็นรูปของ investment อันนั้น
อืม
สำคัญมากๆผมเชื่อเป็นการส่วนตัวว่าวันนี้ญี่ปุ่น ตื่นตัวมาแล้วเห็นว่าละเลยกับความสำคัญประเทศทางเอเชียไปญี่ปุ่นไปตื่นตัวกับประเทศทางอเมริกาไปการลงทุนทางนู้นอะไรอยู่ค่อนข้างเยอะมาหันมาอีกทีตอนนี้จีนนำหน้าไปพอสมควรแล้ว นะครับผมเชื่อว่า ถ้าประเทศไทยนะครับทางรัฐให้ความสำคัญในการที่จะดูโอกาสที่จะเชิญชวนญี่ปุ่นกลับเข้ามานะเป็นอะไรที่น่าเป็นสนใจยิ่งครับ
Big Trend ใหญ่ขนาดนี้ทาง BMCL เตรียมพร้อมรับมือยังไงครับ
ทาง BMCL นะครับเราเป็นผู้ให้บริการในการคมนาคม ด้วยระบบรถไฟฟ้านะครับ ก็ต้องเรียนว่าทางเราเนี่ยก็เชื่อว่าเราคงเป็นส่วนหนึ่ง นะครับของความสำคัญในการเคลื่อนย้ายขนส่ง ผู้โดยสาร
อืม
นะครับซึ่งความเจริญต่างๆพอเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าตอนนี้กระแส เรื่องของ ถ้าเป็นชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ยวันนี้ต่างชาตินะ ถ้าเราไปดูนะครับแถวๆสุขุมวิทเนี่ย
ครับ
หลายๆพื้นที่เลยเหมือนกับไปอยู่ที่ญี่ปุ่นละ
อืม
นะครับไปดูแถวๆเอกมัยนะครับเกตเวย์
อืม
ที่เป็นศูนย์การค้าใหม่ก็เป็นอะไรๆมีแต่ญี่ปุ่นเท่านั้นแล้วถ้ามาอยู่แถวๆพร้อมพงษ์ซอยสุขุมวิท 9 มีแต่ร้านอาหารญี่ปุ่นเท่านั้นเลยนะครับงั้นผมก็มองว่าไอ้ตัวชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนเข้ามาทำงานเนี่ยนะครับ BMCL น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้ความสะดวกในการเดินทางของชีวิตของวิถีชีวิตของชาวต่างชาติในประเทศไทยในกรุงเทพครับ
ครับจากโอกาสที่มันมามากขนาดเนี่ยทางแนวทางทางธุรกิจมองว่ายังไงบ้างควรจะต้องปรับรับโอกาสตรงจุดนี้ยังไงบ้างครับ
ผมมองภาพว่าจริงๆแล้ว ถึงยังไม่เป็น AEC หรือไม่เป็นอะไรเนี่ยวันนี้เนี่ย วิถีชีวิต
ครับ
นะครับหรือใช้คำว่าไลฟ์สไตล์ของคนกรุงเทพเนี่ยปรับเปลี่ยนไปเยอะ แล้วก็เชื่อว่าด้วยนโยบายของรัฐที่ได้ยินมาเนี่ยนะครับก็คงมีความพยายามที่จะปรับผังเมือง
ครับ
ให้ต้องใช้คำว่ามีความเป็นสากลมากขึ้นวันนี้กรุงเทพพอบอกกรุงเทพ มันเป็นก้อนที่ใหญ่มาก
ครับ
ถ้าไปเปรียบเทียบกับประเทศในต่างประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยนะครับผังเมืองก็จะแบ่งเป็นโซนโซนอย่างชัดเจน ก็ แต่ละโซนเนี่ยมันจะบอกได้เลยว่าคนที่ทำงานลักษณะนี้อยู่ก็จะอยู่โซนนั้นโซนนี้แล้วงานการเดินทางเราไม่ได้มีการเดินทางโอ้โหกันพลุกพล่านไปทั้งหมดนั้นชีวิตของคนเมืองที่เขา เมืองใหญ่ๆในต่างประเทศที่เขาถูกออกแบบมาดีเนี่ยมันจะค่อนข้าง ต้องใช้คำว่ามีคุณภาพอะครับอยากเห็น คนของคนในชีวิตคนกรุงเทพเป็นอย่างนั้นเหมือนกันซึ่งก็เชื่อว่าทางรัฐก็พยายามทำอย่างนั้นงั้นการปรับตัวเนี่ยวันข้างหน้าเราก็คงจะพอเห็นเลยว่า อาชีพนี้ทำงานอย่างนี้แนวอย่างนี้ศูนย์ราชการอยู่ตรงนี้ ศูนย์ธุรกิจอยู่ตรงนี้แหล่งธุรกิจอยู่ตรงนี้งั้นชีวิตคนจะมีต้องใช้คำว่าทางเลือกที่ดีขึ้นครับ
เมื่อกี้พูดถึงการปรับตัวมีแนวทางหรือมีกลยุทธ์อะไรสำหรับการปรับตัวครับ
ในการปรับตัวนะครับต้องบอกเลยว่าคนกรุงเทพคนเมืองใหญ่ต่อไปนี้เนี่ย ต้องเลือกที่จะรับบริโภคข่าวสารให้มากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็เข้าใจกับข่าวสารก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเรามีสื่อทีวีให้เลือกมากมายกรุงเทพธุรกิจก็นำเสนอข่าวที่เป็นประโยชน์ต่างๆคงต้องเลือกที่จะบริโภคข่าวสารแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้พยายามจะปรับตัวให้เข้าสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นแล้วข่าวสารที่มีให้บริโภคเนี่ยมันก็มีให้เลือกมากมายก็คงต้องมีการ
ครับ
cross check มีการทำความเข้าใจต่างๆการที่เราได้เรียนรู้การที่เราได้เห็นนะครับเราไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ทุกเรื่อง
ครับ
นะครับบางทีเรียนรู้จากชาวบ้านเขาแล้วเขาทำอะไรต่อเนื่องมาอย่างต้องใช้คำว่านะครับไม่ต้อง reinvent the wheel ไม่ต้องมานั่งสร้างกงล้อใหม่เนี่ยได้เยอะแยะครับถ้าทางรัฐบาลอเมริกันยังจะผลักดัน QE4 ออกมาก็คงจะมีเม็ดเงินที่ท่องอยู่ในตลาดเงินที่มากขึ้น ก็คงมากดดันทางประเทศที่ให้อัตราดอกเบี้ยที่สูง ผมมองแนวโน้มเศรษฐกิจไทยนะครับ ก็เชื่อมีความเชื่อว่านะครับไอ้ตัว เงินเฟ้อ ที่เป็นเงินเฟ้อพื้นฐานก็คงไม่ได้มีการสวิงไปมากมายแล้วก็เชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยของตลาดเงินนะครับก็ยังอยู่ในแนวที่ทรงตัวหรือมีแนวโน้มขาลงเล็กน้อยครับ งั้นก็เป็นโอกาสที่ดี นะครับของ ผู้ประกอบการในการที่จะปรับตัวในเรื่องต่างๆเพราะว่าต้นทุนเงินไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมาย แต่ไปอยู่ในเรื่องของว่าท่านจะเอาโอกาสอันเนี้ยไปปรับปรุงในเรื่องอะไรของท่านเรื่องเครื่องจักรการส่งออกนอกจากไปดีไป 2-3 ปีท่านมีกำลังพร้อมยังไม่ได้ utilize อยู่ 100% ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรมากแต่ถ้าเกิดท่าน utilize อยู่ได้ดีแล้วมีโอกาสจะเพิ่มเติมปรับปรุงอะไรก็เป็นโอกาสที่จะทำได้อีกเยอะแยะครับก็ขอพูดถึงประเทศเราเป็นหลักกันแล้วกันนะครับก็คือต้องบอกว่าความนิ่งของการเมืองเป็นตัวแปรที่สำคัญมากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็แนวนโยบายหลักนะครับการที่มีแนวนโยบายประชานิยมก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะช่วยประชาชนโดยทั่วไปแต่ขณะเดียวกันก็คงต้องให้เกิดความสมดุลระหว่างผู้ประกอบการรายกลาง
ครับ
รายใหญ่กับประชาชนที่เป็นต้องใช้คำว่าระดับรากหญ้า
ครับ
นะครับ ตรงนี้มันคงไม่ใช่เฉพาะเป็นศาสตร์มันต้องมีศิลปะในการ balance ด้วยครับ
มองดูภาพรวมของ เรียกว่าระบบขนส่งสาธารณะ ของบ้านเราอย่างไรบ้างครับในอนาคต
อยากจะใช้คำว่า เห็นภาพมิติใหม่
ครับ
ของการขนส่งซึ่งเราต้องใช้คำว่า อาจจะอยู่หลังเพื่อนบ้านนิดนึงวันนี้ทางมาเลเซียผมคุยกับ ผู้บริหารระดับสูงของการรถไฟของ
ครับ
มาเลเซีย วันนี้เขามีความพร้อมในเรื่อง High Speed Train ไปเกือบทั่วประเทศละ
ครับ
นะครับเราเองวันนี้เราเริ่มพูดละ ก็ไม่เป็นไรเริ่มต้นช้าไปหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไงเราก็ได้เริ่มต้นละนะครับมองว่าเป็นเริ่มเป็นจุดมิติใหม่ นั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ห่วง ก็คือว่า ทำอย่างไรที่จะให้รัฐซึ่งผู้รับผิดชอบในเรื่องของแผนแม่บทการคมนาคมเนี่ยนะครับ
ครับ
เข้าใจ แล้วก็นำไปผสมผสานกับ การพัฒนาเมือง
ครับ
ไม่ใช่รถ high speed train ไป เราไม่ได้พูดถึงการพัฒนาชุมชนการพัฒนาเมือง ความเป็นอยู่ของคนไม่ใช่ บ่อยครั้งที่เราเจอว่าบางประเทศเนี่ยไม่ได้เตรียมการก็ขีดเส้นเราจะสร้างไปตรงนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับสำหรับตัวผมเนี่ยการคมนาคมเป็นการเคลื่อน ชุมบุคคลในชุมชน นั้นมันต้องสอดคล้องไปกับแผนพัฒนาชุมชนแผนพัฒนาเมืองแผนพัฒนา
ครับ
สิ่งต่างๆที่เป็นองค์ประกอบแวดล้อมของเมืองนั้นๆครับ
และนั่นก็คือมุมมองของคุณชัยวัฒน์นะครับถึง ภาพรวมต่างๆรวมถึงภาพรวมเศรษฐกิจของโลกที่ส่งผลกระทบถึงเศรษฐกิจไทยในปีนี้และก็ปีหน้าครับสำหรับช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้าครับเราจะมาเจาะลึกถึงแผนของบริษัท BMCL ในปีหน้าครับ